สวัสดีค่ะพบกับช่องฝันดีกับเลขนำโชคอีกแล้วนะคะก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะฝันเห็นเพชรพญานาคฝันว่าได้เพชรพญานาคฝันเห็นเพชรเยอะมากฝันว่าได้เพชรเยอะมากมีลักษณะแล้วคำทำนายฝันว่าอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะฝันเห็นเพชรพญานาคฝันว่าได้เพชรพญานาคมีคำทำนายฝันว่าการเสี่ยงโชคจงแสวงหาโชคจากคนที่ไม่รู้จักมาก่อนและมาจากทิศตะวันออกจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องงานและเรื่องที่อยู่อาศัยหากมีการเดินทางจะราบรื่นและปลอดภัยทุกประการด้านความรักอย่าปล่อยให้ตัณหาราคะครอบงำจิตใจเพราะอาจจะเพลียงพล้ำเสียตัวความรักหากมีปัญหาก็ต้องค่อยๆพูดค่อยๆจาอย่าด่วนตัดสินใจเพราะพูดอะไรโดยไม่คิดเพราะจะทำให้คุณมานั่งเสียใจภายหลังคนที่คุณแอบชอบเขาเริ่มรู้แล้วว่าคุณกำลังแอบชอบเขาอยู่ด้านการงานการเงินมีความเสี่ยงที่จะเปลี่ยนงานออกจากงานบางทีถึงขั้นตัดสินใจเปลี่ยนอาชีพเลยก็เป็นได้มีแต่เรื่องเสียเงินแต่เป็นการเสียเงินให้คนอื่นแต่คุณจะได้ความสุขกลับมาในการช่วยเหลือจะได้แสดงความสามารถเป็นที่ชื่นชมของคนรอบข้างเลขนำโชค 4 8 3 2 0 7 5 8 7 9 3ฝันเห็นเพชรสีขาวเยอะมากฝันว่าเห็นเพชรสีขาวเยอะมากทำนายฝันว่าช่วงนี้จะทำอะไรก็ให้แบ่งรับแบ่งสู้อย่าเพิ่งทุ่มไปซะหมดตัวและหัวใจจะมีแต่คนนำพาโชคลาภมาให้คุณความใจร้อนใจเร็วของคุณจะพาคุณตกเหวได้ทุกเมื่อถ้าคุณคิดช้าอีกนิดทบทวนอีกหน่อยจะถึงที่หมายอย่างตั้งใจด้านความรักคนที่มีกิ๊กจงระวังไว้เพราะอีกไม่นานงานจะเข้าคุณงานนี้อาจถึงขั้นเลิกลากันไปเลยก็ได้ใครที่ยังไม่ลงเสารักก็จงระวังจะเกิดอาการรักสั่นคลอนได้อารมณ์ของคุณในระยะนี้ขึ้นขึ้นลงลงบ่อยมากและมักจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ด้านการงานการเงินจะต้องระวังเรื่องคำพูดเป็นพิเศษมีโอกาสที่จะเกิดเรื่องขัดแย้งจนมีปากเสียงกันได้จะมีคนทำให้เสียทรัพย์สินเพราะความไว้ใจจึงทำให้เสียรู้คนอื่นหากเรื่องงานที่ตัวเองไม่ถนัดจะเดือดร้อนให้คุณอดทนสักหน่อยแล้วคุณจะผ่านพ้นไปได้แน่นอน เลขนำโชค 4 5 1 4 2 9 4 5 7 0 9 4 2 9 ใครเคยฝันเห็นเพชรลักษณะอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์เล่าให้เราฟังบ้างนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ